สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยก็จะมาแต่งห้องในธีมคริสต์มาสให้ดูกันค่ะ โดยของตกแต่งเนี่ยปอยซื้อมาจากร้านทุกอย่าง สิบ บาทนะคะ นี่ค่ะ จะมีอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสายรุ้งสีทองค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นถุงเท้าซานตาคลอสค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสายรุ้งสีเขียวอันนี้นะคะ ปอยซื้อมาสี่อย่างค่ะ ทั้งหมดก็หมดไปแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะมาแต่งห้องให้ดูกันนะคะ เริ่มที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสก่อนนะคะ ต้นคริสต์มาสอันนี้ปอยจะใช้ของเดิมที่มีอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มีต้นคริสต์มาสที่ร้าน สิบ บาทก็มีขายนะคะ แต่จะเป็นต้นเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ของตกแต่งก็จะมีแบบนี้นะคะ ได้หลายชิ้นเลยค่ะ มีตัวซานตาคลอสนะคะ นี่ค่ะ พอตกแต่งเสร็จแล้วต้นคริสต์มาสก็ดูสดใสน่ารักขึ้นเยอะเลยนะคะ ทีนี้มาแต่งมุมอื่นๆกันต่อค่ะ ตัวสายรุ้งสีเขียวอันนี้ปอยจะใช้กิ๊บแบบนี้หนีบติดกับผ้าม่านเอาไว้นะคะ ส่วนสายรุ้งอันนี้ปอยจะเอาเชือกเล็กๆผูกไว้ตรงปลายนะคะ แล้วก็แขวนไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายถุงเท้าซานตาคลอสอันนี้ปอยจะแขวนไว้ที่ประตูตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ดูน่ารักแล้วนะคะ ทีนี้มาดูบรรยากาศห้องแบบรวมๆกันค่ะ ช่วงนี้ปอยจะจัดห้องให้อยู่ในโทนสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะคะ อย่างชุดผ้าปูที่นอนก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ เป็นลายตารางนะคะ ชุดผ้าปูที่นอนอันนี้ปอยซื้อจาก Shopee ค่ะ ส่วนปลอกหมอนสีเบจอันนี้ปอยซื้อจากอีเกียนะคะ อันนี้ซื้อมาเป็นคู่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ห้อยพวงกุญแจริลัคคุมะใส่ชุดซานตาคลอสเอาไว้นะคะ ติดสายรุ้งแล้วก็ดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะคะ บนโต๊ะก็จะมีต้นคริสต์มาสอยู่ค่ะ โต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะของอีเกียนะคะ ที่ด้านข้างมีชั้นล้อเลื่อนอยู่ค่ะ ชั้นล้อเลื่อนอันนี้ก็เป็นของอีเกียเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ปอยจะเปลี่ยนผ้าม่านของตู้เสื้อผ้าเป็นโทนสีน้ำตาลแล้วก็เขียวค่ะ ที่ตรงกลางห้องก็จะปูเป็นพรมสีเขียวเอาไว้นะคะ ส่วนมุมอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมค่ะ มุมนี้ก็เป็นที่เก็บของเล่นนะคะ เอาตุ๊กตาริลัคคุมะ เป็นต้นคริสต์มาสมาวางไว้ค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมแต่งหน้าเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นตู้เก็บตุ๊กตาค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระจกแต่งตัวของอีเกียนะคะ ที่ด้านในเป็นตู้เก็บของด้วยค่ะ ก็อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับห้องนอนของปอยในช่วงนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ